เมื่อพศ2,325เมืองศรี <rivalry> สะเกตถูก like ต <efecto> ั <vector> ้งขึ้นณบ้านโนนสามขาสะกำแพงมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา238ปีเมืองศรีสะเกตอย่างงดงามร่มเย็นและเป็นสุข เมืองมาเป็นเวลาสืบมายาวนานจากคุกขันเมืองในตำนานเรื่องราวกลาว่าวขานมีคู่บานรอบมือเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาจากคุกขันมา ลำดวนหอมอบอวนกลิ่นอรารยธรรมเส้นทางแห่งป่าศาสตร์คองตั้งรายล้อมด้วยเถือกเขาไม้ขารมีลับหมูห่วย้ำราญไหลผ่านสร้างเป็นภูมิบ้านเมืองศรีนครเคน เมืองสีสกเกตเข้าเขตแดนปราสาทองทิมหอมกระเทียมชั้นดีมีสวนสมเด็จเป็นเขตดงลำดวนลากล้วนวัฒน,ธ,นธรรมลวงพ่ เรื่มชื่อทุเรียนผูเขาไฟงามน้ำใจคนสีสะเก